สวัสดีค่ะ ข้อนี้นะคะอยากจะให้คนที่กำลังจะสอบป.ตรีของกพ.นะคะมาเก็บกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ออกสอบของป.ตรีนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ข้อสอบยากง่ายหรือยาก มันทิ้งไม่ได้พอๆกับ tense เลยนะคะ มันจะแบบไปลิงก์เรื่อง tense ด้วย อ่ะโอเค เรามาดูโจทย์ของเรากัน A boy blank Jackie got stuck in a cave เราเห็น choice A B C D มันเหมือนจะเป็นเรื่อง tense ทั้งหมดเลยเนาะ ถ้ามันลิงก์กับเรื่อง tense ด้วยเนี่ย พี่เมย์จะบอกในกลุ่มติวตะลุยโจทย์เสมอว่า เราจะต้องหา subject ให้เจอ หา verb ก็คือหาเมียหรือว่าแม่ให้เจอนะคะ ให้เจอให้ได้ แล้วก็เมียต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้นในหนึ่งประโยค แต่ทีเนี้ยหน้าตาของเมียเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ 4 หน้าตาด้วยกัน มีบ้านหลังหนึ่งค่ะ น้องที่อยู่ในกลุ่มติวจะเห็นแล้วว่าถ้าพี่เมย์วาดบ้านอย่างนี้คือเรื่องของเศรษฐีดูไบที่มีนามว่า Tense อย่างแน่นอน Tense เนี่ยเขาจะมีเมียทั้งหมดอยู่ 4 คน คือรูปร่างหน้าตาอยู่ทั้งหมด 4 คนด้วยกันสลับกันวันนี้อยากได้หน้าตาแบบ simple วันนี้อยากได้หน้าตาสวยงามดังนางฟ้านะคะอ่ะเมียของ Tense เนี่ยจะมีอยู่ 4 หน้าตาด้วยกัน หน้าตาคนแรกนะคะก็คือน้อง simple เป็นน้องที่ธรรมดาธรรมดามากๆ แต่ว่าแซ่บ เออจะเป็นคนจริง เป็นคนแบบโอ้โหกำปั้นทุบดินมาก เป็นคนเด็ดขาด พูดคำไหนคือคำนั้นเลย หน้าตาของน้อง Simple นะคะ ก็คือจะเป็น verb ช่อง 1 verb ช่อง 2 หรืออาจจะเป็น verb เติม s เติม es นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่การผันของประธานแล้วก็การผันของฉากเวลา ต่อมาค่ะน้องคนที่ 2 คือน้อง continuous คนนี้เป็นคนชอบแบบพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคืออยู่อย่างนั้นน่ะต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนเป็นคนพูดเก่งช่างเมาท์ช่างเจรจามากๆเลยนะคะ หน้าตาของน้องเขาก็จะเป็น be wing ค่ะ be ก็คือเป็น verb to be เนาะเราก็เอาไปผันเลยค่ะ is am are was were ตามประธานแล้วก็ฉากเวลาเหมือนเดิม แต่ให้รู้หน้าตาคร่าวๆเอาไว้ก่อน ต่อมาค่ะ ภรรยาคนที่ 3 มั่งน้อง perfect คนนี้สวยงามดุจนางฟ้าสมบูรณ์แบบเหมือนแบบเทพีอาทินาส่งมาเกิดนะคะ เป็นคนที่พูดอะไรแล้วพูดเคลียร์พูดแล้วสมบูรณ์แบบไปในตัวของเขาเองนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็น verb to have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ verb to have เราไปผันกันเอาเองตามฉากเวลาแล้วก็ประธาน ต่อมาค่ะ คนที่ 4 คนสุดท้ายคือน้อง perfect con ค่ะ ขออนุญาตเขียนเป็น percon แล้วกันเนาะ มันน้องคนนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตามากในสนามสอบนะคะ เพราะว่ามันยากไปเขาก็คงไม่ออกสอบหรอก แต่รู้ไว้บ้างก็ดีนะคะ มันคือการรวม character ระหว่าง perfect กับ continuous มารวมกันเนาะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ใจความสมบูรณ์แบบหน้าตาสะสวย แล้วก็เป็นคนช่างเมาท์ช่างเจรจาพูดจ้อไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ก็เอามารวมร่างกันคือ verb to have นะคะ บวกด้วย been แล้วก็บวกด้วย verb เติม ing โอเคแล้วเรารู้จักพันหน้าตาภรรยาของ tense เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันจะมีอยู่ 2 โหมดค่ะ บางที tense เนี่ยเขาก็อยากจะเป็นคนที่ดุภรรยา tense เนี่ยอยากจะดุภรรยา ดังนั้นเนี่ย tense จะกลายเป็น active ค่ะ เป็น active voice นั่นเอง เออ แต่บางทีนะคะ tense ทำอะไรงงๆงั่งๆ บางทีก็โดนภรรยาดุค่ะ บางทีก็โดนดุ มันจะกลายเป็น passive voice ทันที tense จะอยู่ในหมวดของ passive voice คือประธานถูกกระทำนะคะ ซึ่งหมวดของ passive voice หน้าตาก็คือ be บวก verb ช่องที่ 3 อันนี้คือ passive voice ทีเนี้ยเรามาดูโจทย์ของเรากัน เราเห็นหน้าตาของ passive voice แล้วใช่ไหมคะ มันมีแบบว่า extra ไปกว่านั้นค่ะที่รัก เราเห็น verb to get ตรงนี้ใช่ไหม แล้วคำว่า stuck เนี่ยมันเป็น verb ช่องที่ 3 ตรงนี้แหละค่ะ verb to get บวกด้วย verb ช่องที่ 3 มันสามารถกลายเป็น passive voice ได้เหมือนกัน เออ มันสามารถกลายเป็น passive voice คือประธานเนี่ยถูกกระทำได้เหมือนกัน เนาะ แจ็คกี้คนนี้ got stuck in a cave ก็คือแจ็คกี้เนี่ยถูกติดอยู่ในถ้ำนะคะ ประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำไอเนี้ยเรามาปูให้แบบคร่าวๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันคือ verb อะไรคะ มันคือ verb แท้เนาะ มันอยู่ในโหมดของ passive voice ก็คือ tense เนี่ยโดนภรรยาดุ ดังนั้นเราเห็น verb แท้แล้ว เมียหลวงกับเมียหลวงจะมาอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ได้ เราจะมาจดทะเบียนซ้ำซ้อนเหมือนกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดทิ้งค่ะ ข้อ A is named อยู่ในกลุ่มของ passive อยู่ในหมวดของ passive voice ตัดทิ้งค่ะ ต่อมาข้อ B named name ตัวนี้เป็น verb ช่อง 2 ช่อง 3 พี่เมฆเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาโยงในเรื่องของ participle เนาะ ต่อมาข้อ C ค่ะ names name ตัวนี้เป็น verb ช่อง 1 ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ต่อมาข้อ D ค่ะ was named ตรงนี้เป็น passive voice เหมือนกันตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของ participle ตรงนี้เนาะ มันจะมีอยู่ 2 รูปด้วยกัน คือรูปที่มันเติม verb ing แล้วก็รูปที่เติม ed เดี๋ยวเราไปเรียนกันปะเรื่องของ participle โอเค เปิดไว้พอดี participle คืออะไร participle ก็คือ adjective นั่นแหละ ที่มันถูกสร้างมาจาก verbs มันจะมีอยู่ 2 รูปด้วยกันนะคะ ก็คือรูปของ verb เติม ing กับ verb เติม ed มันจะไม่เหมือนกับพวก number material opinion และมันไม่เหมือนกับพวก beautiful pretty ไม่เหมือนกับ blue black อะไรอย่างนี้แล้ว ไม่เหมือนกันแล้ว มันจะเป็นในรูปของ verb ที่เอามาเติม ing กับ ed เดี๋ยวเราไปรู้จักกับมันกันว่า เฮ้ย แต่ละอันเนี่ยมันใช้ยังไงนะคะ เริ่มจากตัว verb ที่มันเติม ing ตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็น present participle หมายความว่านามที่ถูกขยายเนี่ย เขาจะทำกริยาของเขาเอง อย่างเช่น the losing player got ashamed เห็นปะ the losing player losing ตัวนี้มาจากคำว่า lose เนาะ lose ตัวนี้มันเป็น verb แปลว่าแพ้ พอเอามาใส่ verb เติม ing เอามาขยายคำนามปุ๊บเนี่ย มันหมายความว่าผู้เล่นที่แพ้นะคะ ผู้เล่นที่แพ้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เวลาที่พี่เมฆจะแปล พี่เมฆจะคิดว่า verb ที่มันเติม ing ที่มันอยู่ในกลุ่มของ participle อะค่ะ มันจะแปลว่าที่ซึ่ง อันนี้คือเทคนิคของพี่เมธนะ มันจะได้แบบทำข้อสอบได้นะคะ อย่างในประโยคนี้เราจะหมายความว่าผู้เล่นที่ซึ่งแพ้ เข้าใจไหม ผู้เล่นที่ซึ่งแพ้ รู้สึกละอายใจ ไม่ใช่ผู้เล่นที่ถูกแพ้ ผู้เล่นที่ซึ่งแพ้ คือมันแพ้ตัวเขาเอง คือเดินมาปุ๊บรู้เลย ไอ้นี่มันคนที่แพ้นี่นะ เออ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไหว อันนี้คือ verb ing ประธานกระทำเอง ต่อมาค่ะ รูปที่ 2 verb เติม ed ประธานถูกทำ เราจะเรียกเขาว่า past participle พี่ไม่เขียน participle นะ เรียกว่าเป็น past participle แล้วกันเนาะ หมายความว่าประธานถูกกระทำ พี่เมฆจะวงเล็บไว้อย่างนี้ค่ะ จะแปลว่า อ๋อ มันถูกทำ The injured cat เราเห็นคำว่า injured แล้วเอามาเติม ed ใช่ป่ะ มันหมายความว่าแมวที่ถูกทำให้บาดเจ็บ แมวที่ถูกทำให้บาดเจ็บ คือมันอยู่ดีๆ มันเกิดมาบาดเจ็บเองได้ไหม มันบาดเจ็บเองไม่ได้เนาะ The injured cat slowly left the forest. แมวที่ถูกทำให้บาดเจ็บมันออกจากป่าอย่างช้าๆ ช้าๆ อันนี้แหละค่ะคือ past participle ทวนอีกรอบหนึ่ง participle คืออะไร participle มันก็คือ adjective ที่ถูกสร้างมาจาก verb โดยที่มี 2 โครงสร้างด้วยกัน คือ 1 เป็น present participle present participle หน้าตาของมันจะเป็น verb เติม ing คือประธานกระทำเอง แล้วก็รูปที่ 2 คือ past participle นะคะ คือเอามาเติม ed ให้มันเป็น adjective คือประธานทำเอง อีกรอบนึงค่ะ verb ing ประธานกระทำเอง verb เติม ed ประธานถูกกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วเรากลับไปที่ของเราค่ะ จริงๆอ่ะที่เราตัด choice เราตอบได้แล้วว่ามันจะต้องเป็นข้อ B boy แต่ด้วยความที่พี่เมย์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วงรู้ในเรื่องของ participle มากขึ้นนะคะ ก็เลยต้องมาอธิบายเพิ่มอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ B boy ค่ะ name A boy named Jackie got stuck in the cave ค่ะ เด็กผู้ชายที่มีนามว่าแจ็คกี้ถูกติดอยู่ในถ้ำนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใจแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่าเข้าใจมาให้พี่เมย์หน่อย เออ พิมพ์คำว่าเข้าใจมาให้พี่เมย์หน่อย พี่เมย์จะได้รู้ว่า เฮ้ย ทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหม ทุกคนเคลียร์กันแล้วใช่ไหม แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่า participle เราจะรอดกันหรือไม่รอดเนาะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ